หัวอกคนเป็นแม่ ได้ผัวย้อนลูกสาว จีบออนไลน์โอ้ยคิดว่าเป็นลูกเขยแต่กลับกลายมามักแม่พี่น้องค่ะเอามาพูดคุยในเรื่องที่ยายจ๋าโพสต์ไปนะคะแม่วัยสี่สิบห้าลูกสามสิบเนาะมีท้องตั้งแต่มีแฟนตั้งแต่สิบสี่เนาะมีท้องนะคะคลอดลูกตั้งแต่สิบห้านะคะทุกคนฝรั่งวัยห้าสิบสาวจีบฝรั่งออนไลน์นัดแรกเนาะเออก็คุยในออนไลน์เห็นหน้าแม่เสมอนะคะนัดแรก ฝรั่งขอไปบ้านเลยเนาะเจอแม่ฝรั่งบอกฉันชอบเธอ แม่เธอเก่งทำอาหารอร่อยนะคะเออสาวตกใจหมายความว่าไงฝรั่งห้าสิบเนาะเออในความรู้สึกณขณะนี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่แม่นั่นลูกเอ่อนั่นผัวลูกเนาะสี่สิบกับสามสิบเอ่อนะเด็กวัยรุ่นบางทีดูแลตัวเองยังไม่เท่าไหร่นะคนมีอายุรุ่นนี้อาจจะกำลังงามเด้พอรู้สึกว่าเริ่มเฒ่าแล้วเริ่มจะแต่งตัวแล้วพี่น้องขา <laughs> เนาะสุดท้ายอืมก็คุยกันอย่างจริงใจนะคะและการกลับไปอยู่บ้านสามวันอืมก็ออกไปกินอาหารด้วยกันนู่นนี่นั่นนะคะพักผ่อนและฝรั่งอ่ะไม่สัมผัสสาวก็คือนอนกอดเนาะเออก็คือไม่ยุ่งเกินเลยยายจ๋าว่าเขาจ้องแม่ตั้งแต่ไปถึงหรือเปล่านะคะและจนผ่านมาเป็นเอ่อหลังจากสามวัน ผ่านไปวันที่สี่ตอนเย็นนะคะอ่าเขาก็คุยกันตรงๆเลยว่าฉันชอบแม่เธอยิ้มแย้มแจ่มใส entertain แล้ว joy แล้วลูกสาวก็อ่าแม่บริการแล้วเนาะอ่าลูกสาวก็ส่วนมากก็แม่ดูแลทุกอย่างอยู่แล้วไงเออในหัวใจกับในบ้านเสื้อผ้าหน้าแพรก็ทำให้ลูกเอ่อเพราะอยู่กันสองคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมานะคะตั้งแต่ลูกสาวแปดเก้าขวบนะก็ทำงานขายของเอ่อเป็นหารายได้ตามบ้านนะคะคุณแม่ก็มีงานไปเรื่อยเปื่อยลูกสาวไปทำงานก็ส่งเงินให้แม่บ้างนะคะเพราะเขามีฝรั่งเนี่ยส่งออนไลน์อ่ะส่งเงินให้เนี่ยก็มีอยู่สองคนนะคะเริ่มเอ่อเลิกกับแฟนไทยเนาะลูกสาวก็เลิกกับแฟนไทยก็มีแฟนฝรั่งอืมมีหนุ่มวัยเดียวกันจริงๆแล้วเขาชอบหนุ่มวัยเดียวกันนั่นแหละนะคะแฟนไอ้ที่ว่าจีบกันแล้วเข้ามาหากันครั้งหนึ่งอันนี้ก็คืออยู่ร่วมกันแล้วเขาเคยนัดเอาแม่ไปเจอแล้วนะคะที่ พัทยาเนาะแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอันนั้นก็คือในมุมมองลูกก็คงจะรักคนนั้นนะคะอายุสามสิบสองปีตัวเขาสามสิบฝรั่งคนนั้นเป็นประเทศเยอรมนีนะคะเขาก็น่ารักอะเด็กๆเนาะและเจ้าคนเนี้ย เขา คุยกันในออนไลน์นะคะ ช่วงกลับมาอยู่บ้านก็เห็นอยู่เขาก็ smart ดูดีแต่คนมีอายุนะคะในสิ่งสำคัญน่ะฝรั่งเนี่ยแปลกเวลาคุยในออนไลน์ทีไรก็จะถามหาแม่อืมถามหาแม่นะอ่ะแม่เธอไปไหนวันนี้แม่เธอทำอะไรเราก็เล่าปกติในสิ่งที่คุยกับฝรั่งอืมถามว่าชอบเขาไหมก็ชอบอยู่แต่ถ้าให้เลือกในมุมตอนเนี้ยเราก็มารอกันว่าใครจะให้เงินเราเนาะเพราะฝรั่ง หนุ่มเขาก็ส่งให้แต่ว่า ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนาะเขาก็ยังวัยรุ่นนะคะแต่เวลาเขามาเขาก็ให้อยู่เนาะคือซื้อสร้อยให้อ่าบาทหนึ่งด้วยแล้วเขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะมาหาอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาจะมาอยู่ได้แค่สามอาทิตย์นะคะปีที่แล้วนี่มาสองครั้งครั้งหนึ่งก็มาอีกสองอาทิตย์เช่นกันนะคะก็ถือว่าอันนั้นก็คือ happy อยู่แต่ทีเนี้ยชีวิตคนเราเนาะหนูก็ อยากลองอืม เออผู้เฒ่าคนเนี้ยคุยกันเออเราก็รู้สึกว่าโอเคนะดูสปอร์ตหน่อยพอมาถึงแต่สิ่งที่เราก็แปลกละตั้งแต่ในในในการคุยนะคะพอระยะหลังๆนี่เราก็อยู่บ้านกับแม่เนาะเอ่อในการคุยคือเขาจะถามหาแม่ตลอด <laughs> แล้วหนูก็ยังไม่ได้เป็นเมียเขาถึงแม้จะกอดบ้างหอมบ้างนะอืมเอาพอเขาพูดแบบนั้นเราก็เลยถามเปิดใจนั่งคุยกันจริงๆว่า เธอชอบแม่ฉันจริงเหรอ ฉันชอบฉันชอบตั้งแต่ในสายออนไลน์แล้วนะ เพราะว่าถ้าฉันติดต่อเธอฉันถึงได้คุยกับแม่เธอเออคือได้เห็นไม่ได้เรียกว่าได้คุยนะ say hello หันหน้าแล้วก็ได้ฟังการกระทำของแม่เธอที่เธอเล่าให้ฉันฟังนะ อืมเนาะฉันขอโทษนะคะเขาก็พูดอ่ะแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกฉันก็ไม่ได้คิดจะเลือกเธอเขาก็พูดเลย อ้าวโอเคถ้าเธอคิดแบบนี้เคลียร์เราก็เลยหันถามแม่แม่ก็ยิ้มกิ่มละเฮ้ยเนาะผู้เฒ่าเพิ่นกับผู้งามเพิ่นก็บ่ใช่คนคนอ้วนนะส่งรูปมาให้ดูด้วยนะแต่ว่ายายจ๋าเอาเข้าวิดีโอไม่ได้นะคะทุกคน แม่ก็ดูดีเนาะเออวัยเขาก็ใกล้กันห้าสิบ สี่สิบห้าห่างกันห้าปีแล้วฝรั่งเขาก็บอกว่าฉันเอ่อจะแต่งงานกับแม่เธอเนาะ ถ้าเธอเอ่อยอมรับฉันจะแต่งงานกับแม่เธอเนาะแล้วจะเอาแม่เธอไปอยู่ต่างแดนอืมแล้วเดี๋ยวฉันจะรับเธอไปเที่ยวได้เพราะอายุเธอเกินเธอมีสิทธิ์ไปเที่ยวหาแม่ได้นะในมุมของฝรั่งปาโทสุดท้าย คิดว่าได้ฝรั่งมาเป็นผัวพี่น้องขาสุดท้ายกลายเป็นว่าได้พอแทนอืมเนาะหลังจากคุยกันตกลงเขาก็เอาเงินให้หนูแสนหนึ่ง สำหรับให้ลูกสาวนะและบอกว่า อันนี้ฉันขอปลอบขวัญเธอให้ให้ลูกสาวแสนหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตพาแม่ไปเที่ยวภูเก็ต พี่น้อง หลังจากกลับมาจากภูเก็ตฝรั่งก็แยกย้ายไปแล้วก่อนจะกลับเขาก็เอาเงินให้แม่อีกแสนหนึ่งแล้วก็บอกให้แม่เตรียมเอกสาร เนาะผู้ชายคนนี้ เคยแต่งงานมาก่อนแต่ไม่ไม่เคยมีลูกนะคะเขาก็หย่าร้างกับเมียเรียบร้อยแล้ว และเขาบอกว่าอีกประมาณ กรกฎา กรกฎานะคะเขาจะกลับมาอีกทีให้แม่เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะเราจะแต่งงานเมืองไทยเสร็จแล้วถึงจะ เอาเอกสารมาที่ประเทศของเขานะคะตกลงปรงใจกันด้วยดีลงตัวอืมคิดว่าหาผัวฝรั่งเป็นของเจ้าของแต่กลับได้พ่อ เอ่อเลี้ยงแต่ทุกครั้งการคุยหลังจากเขากลับมาเขาก็จะ messenger คุยกับเราอยู่เสมอเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะเนาะเปลี่ยนสถานะเราก็เลยบอกกับเขาตรงๆตอนนี้ฉันก็มีหนุ่มคุยอยู่ว่าหนุ่มประเทศเยอรมันนะคะวัยสามสิบสองปีอ่าโอเคเลยเผื่อโอกาสมานะเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวฉันจะดูให้ว่าซั่นพอประเทศเดียวกันพี่น้องคะ <laughs> อืมเขาจะดูให้อืมแล้วนี่ก็ดูเลยโชคดีเลยถ้าฉันรับเธอรับแม่เธอมาแล้วเอ่อเธอมากระเที่ยวกับแม่เธอเธอก็มีสิทธิ์นัดมาให้ฉันดูนิสัยใจคอของเขาแล้วเขาส่งเงินให้ไหม ผู้ชายก็ถามนะคะ ฝ่ายสาวก็บอกว่าก็ส่งให้บ้างเนาะบางทีห้าพันเนาะเล็กๆน้อยๆอ่ะก็โอเคเพราะเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่ฝรั่งพูดแบบนี้แต่เธอจงจำไว้นะหาผู้ชายเข้ามาต้องหาผู้ชาย support วสานอันว่าที่พ่อเลี้ยงคนใหม่นะเออสอนลูกสาวผู้เสียสละตัวเราให้กับแม่พี่น้องเอาเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับมุมมองยายจ๋านะคะทุกคนเออหาผัวคิดว่าจะเป็นของเจ้าของสุดท้ายกลายเป็นหาผัวให้แม่แม่จะได้ไม่เหงาแล้วทีนี้มีอนาคตอืมเราก็จะได้ไม่ต้องรับภาระดูแลแม่นะดีไม่ดีเราจะได้พึ่งพาอาศัยแม่ได้ลูกเอ้ยในความคิดของยายเด้อ <laughs> น้องไม่ได้เสียใจนะคะในความรู้สึกทำแม่งทำแม่งตั้งแต่คุยทางออนไลน์แล้วว่าทำไมฝรั่งชอบถามหาแม่แล้วเราก็พูดตามความเป็นจริงว่าเออแม่ฉันเลี้ยงฉันคนเดียวแม่ฉันทำอาหารให้ฉันกินอันนู้นอันนี้ทุกอย่างฉันอยู่บ้านฉันสบาย แล้วเขาก็ไปเห็นเขาก็สังเกตสังการดูแหละเราก็แปลกแล้วทำไมเขาไม่แบบเออเนาะไม่มานั่นเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็คืออยู่อยู่อย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มองว่าเอออย่างเข้าใจเพราะว่าไปที่บ้านก็มีแม่เนาะอ้าว <laughs> เรื่องนี้จบได้ด้วยดีบอกเลยว่า อาจจะเป็นบุญนำพาเนาะพี่น้องขาลูกสาวหาผัวให้พ่อให้แม่ได้นะวัยห้าสิบสี่สิบห้าเป็นวัยที่เอ่อเขาเรียกว่าไปด้วยกันได้นะคะก็ขอให้เจอคนดีก็น่าจะคนดีอยู่นะเพราะว่าเขาสอนการเอ่อลูกลูกลูกเลี้ยงทันทีว่าถ้ามีผู้ชายก็ต้องหาผู้ชายที่ support เราได้ถ้าไม่อืมให้คิดให้ดีให้รักตัวเองแล้วก็เจอครั้งแรกนะให้เงินปลอบใจลูกสาวแสนหนึ่งตอนกลับก็ยังให้เงินแม่อีกแสนเอา โดยที่ไม่ได้เอ่ยปากขออันนี้ก็หายากอยู่เด้อ่าเนาะอืมดีใจนำเด้อ นะไม่ดราม่าคนทางเมืองไทยน่ะเขาท้องตั้งแต่เท่าไหร่เด็กสมัยนี้ไปดูสินะจ๊ะทุกคน